สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะครับ สวัสดีทุกช่องทางนะครับ ตอนนี้ช่องทางหลักๆของเราก็มีทาง YouTube Fanpage แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับ ใครชื่นชอบคลิปสั้นๆนะครับ หรือใครที่เล่น TikTok อยู่แล้ว ติดตาม COREBALLX นะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ ฝากกด Follow ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe กด Like กดแชร์ในทุกๆช่องทางด้วยนะฮะ วันศุกร์ครับก็พร้อมก่อนเกมนะครับ ความพร้อมในสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คล็อปป์ได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับในช่วงหัวค่ำอ่ะเรามาติดตามกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง แน่นอนนะฮะจะต้องถูก ถามถึงฟอร์มการยิงประตูของลิเวอร์พูลในช่วงนี้ เกมคาราบาวครับ รอบรองลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอล 0-0 นะครับมันเห็นปัญหานะครับในการทำประตูของลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนนะครับ เนื่องด้วยโมซาลาห์ไม่อยู่ซาดิโอมาเน่ไม่อยู่นะฮะ เอาแค่ 2 คนนี้ก่อนนะฮะทำให้ประสิทธิภาพเกมรุก หายไปเลยนะครับผู้สื่อข่าวถามนะฮะ ถามถึงคนที่ไม่อยู่นี่แหละ <laughs> คล็อปป์ตอบว่า วิธีเดียวที่คุณจะหลีกเลี่ยงคำถามเหล่านี้ก็คือยิงประตู สถานการณ์ตอนนี้มันชัดเจนก็คือพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ และพวกเขาก็เป็นนักเตะระดับโลก เราจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อต้องสู้กับผู้ชาย 10 คน และตอนที่โมกับซาดิโออยู่ในทีมด้วย เราไม่ดีพอในบางเวลา แต่ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่อยู่ที่นี่ นะฮะ อ่ะรอให้อยู่กันครบองค์ประชุมแล้วฝืดๆแล้วมีปัญหาเดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> นะฮะอ้าว ไปที่เรื่องของการคุมทีมเกมที่ 350 ในวันอาทิตย์นี้คล็อปป์บอกว่าผมมีความสุขและภูมิใจกับสิ่งที่เราทำได้จนถึงตอนนี้ แต่ว่าผมไม่คิดมากเกี่ยวกับมัน เกมต่อไปมันจะคงเด็ดขาดจริงๆนะครับ เมื่อคุณเป็นผู้จัดการทีมที่นี่ในทุกรายการทุกคนก็จะคาดหวังที่จะต้องชนะในเกมต่อๆไป ผมมีความสุขจริงๆ กับเวลาของผมที่ได้รับโอกาส และผมหวังว่ามันจะสนุกในอีกสัก 2-3 ปีข้างหน้าเช่นกัน เกี่ยวกับเบรนท์ฟอร์ดครับคล็อปป์ได้พูดถึงเบรนท์ฟอร์ดว่า เบรนท์ฟอร์ดมีวิธีการเล่นที่เป็นรูปแบบเฉพาะตัวนะครับ การวางบอลยาวของเขา ผู้รักษาประตูของพวกเขาก็เป็นเหมือนอย่างเป็น playmaker บอลยาวเราก็ต้องป้องกันบอลจังหวะ 2 ด้วย ประตูที่พวกเขายิงได้ในเกมแรกที่เจอกันในเดือนกันยา นั่นแหละเราจะต้องหลีกเลี่ยงมัน ลูกตั้งเตะ พวกเขาก็สามารถยิงได้ เราจะต้องระวัง นะครับโทมัสแฟรงค์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโทมัสแฟรงค์ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่นั่น พวกเขามีผู้เล่นที่น่าสนใจ วิธีที่พวกเขาต้องการจะเล่น แต่ผมหวังว่าเราจะเล่นได้ดีกว่าเกมแรกมากขึ้นนะ และสามารถใช้ประสบการณ์นะครับในการเล่นที่แอนฟิลด์ที่นั่นจะได้ประโยชน์มากนะครับ พูดถึงอาการบาดเจ็บครับ ถ้าที่ผมรู้ตอนนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บใหม่เลยจริงๆนะฮะหลังจากเกมเมื่อคืนมีการปะทะไม่ว่าจะเป็นเวิร์ฟ ร็อบโบ มิลลี่นะครับหลังจากจบเกมทีมแพทย์บอกว่าทั้งหมดสบายดี เราจะได้เห็นกัน ตอนนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มนะครับ พูดถึงรูปเกมเสมอกับอาร์เซนอล เราจะไม่ตัดมันทิ้งออกไปทั้งหมดจะเป็นประสบการณ์ เราได้รับข้อมูลที่สำคัญมากเมื่อคืนนี้มันไม่ใช่เกมที่น่าตื่นเต้นอะไรแต่เราจะเรียนรู้จากมันและจะใช้มันให้เป็นประโยชน์นะครับ การไล่ออกมันเปลี่ยนแปลงนะครับและการเล่นกับ10คนมันรู้สึกเหมือนว่าเราเร่งรีบซึ่งมันไม่สมเหตุสมผล นะเกี่ยวกับ African Cup of Nations นิดหนึ่ง นะครับ คล็อปป์บอกว่าไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับซาดิโอโมและนาบี นาบีก็เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็น เมื่อคืนนี้เราไม่ได้พลาดในเรื่องของความเร็ว นั่นมันไม่ใช่ปัญหาพวกเขาตั้งรับลึกมากและเราจะวิ่งไปที่ไหนได้ล่ะ ชัดเจนผมถูกคำถามเกี่ยวกับซาดิโอและโมหลังจากที่เราทำประตูกันไม่ได้เมื่อคืนนี้ ส่วนโอริกี้ เป็นไปไม่ได้ว่าเราจะได้เห็นเขาเร็วๆนี้แต่เมื่อวานเขาออกวิ่งได้และดูดีมาก เขาอยู่ไม่ไกลเกินไปแล้ว นะครับ นี่คือสถานการณ์คร่าวๆนะครับ กับ การแถลงข่าวเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับอันนี้ผมมองได้ว่ามันมีความรู้สึกเป็นห่วงแนวรุกของลิเวอร์พูลพอสมควรนะครับ ก็คือ โอเคโม มาเน่รวมถึงนาบี้ไม่อยู่ เอาแค่โมกับมาเน่แล้วกันนะครับ พอไม่อยู่ปั๊บประสิทธิภาพ มันโอ้โห หายไปอะ ถดถอยไปแบบว่าพูดง่ายๆเลยเบาบางมากอะ มันความอันตรายมันหายไปเลย นะครับ และยิ่งสถานการณ์อย่างคาราบาวคัพกับอาร์เซนอลด้วยนะฮะต่อให้อยู่ครบๆเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะเจาะ ได้ไหม ต่อให้มาเน่โมซาร่าอยู่โอเคเกมที่ผู้ต่อสู้เหลือ10คนบางครั้งก็อาจจะเจอปัญหาที่ยากลำบากก็จะเจอเกมรับลึกเจอ park the bus แบบนี้แหละนะครับแต่ผมมองเกมอื่นๆด้วยนะครับบางทีมันก็ตันบางทีมันก็ฝืดนะครับ โอเค สามตัวบนตอนนี้ยังคงใช้ได้อยู่นะครับประสิทธิภาพนะครับแล้วก็แนวรุกรวมถึงโจต้าด้วยนะ มันก็ยังรู้สึกว่าโอเคเป็นระดับ top ในลีกประสิทธิภาพความรุนแรงความน่ากลัวและสถิติการยิงประตูคือสถิติการยิงประตูมันค้ำอยู่ไงมันก็ยังรู้สึกว่าโอเค ชุดใหญ่ของเรา จัดเต็มยังมีประสิทธิภาพความน่ากลัวแต่พอเปลี่ยน หมุนเวียนสำรองขึ้นมาเป็นอีกชุดหนึ่ง มันเสริมไม่ทันมันเสริมความแข็งแกร่งไม่ทันมันเสริมเขี้ยวเล็บไม่ทันมีเพียงโจต้าที่โอเค รู้สึกว่านี่แหละคือพึ่งได้บ้างอะไรบ้างแต่ผมมองเลยโจต้าคือ ผู้เล่นตามแท็กติก เป็นแท็กติกที่ต่างจากบ๊อบบี้เป็นแท็กติกที่ต่างจากคนอื่นแค่นั้นเอง ผมยังไม่รู้สึกเลยว่าลิเวอร์พูลวาง list ผู้เล่นที่จะเตรียมพร้อมมาทดแทนโมมาทดแทนมาเน่หรือบ๊อบบี้ ไว้แบบไหนยังไงมั่งมีแต่ข่าวออกมาผู้เล่นอ้าว ผมดูแล้วเกรด พูดตรงๆ B ถึง C ตัวทดแทนนั้นผมอยากเห็น ตัวหลักที่อยู่ใน list A ของลิเวอร์พูลมีใครบ้างที่คุณมองจะมาแทนโมมาแทนมาเน่บ๊อบบี้หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับตอนที่ผ่านมาก็รอว่าเขาจะจัดใครจะซื้อใครหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันเป็นไปไม่ได้ด้วยเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดแต่ตอนนี้นะฮะ มาถึงณตอนนี้แล้วเนี่ยครับเข้าสู่ต้นปี 2022 แล้วโควิดมันอยู่กับเรามา3 ปี ไม่ต้องรอมาแล้วนะฮะไม่ต้องอ้างสถานการณ์โควิดแล้วเพราะว่าโควิดจะอยู่กับเราอย่างเงี้ยเป็นโรคประจำถิ่นไป แล้วฟุตบอลก็จะต้องแข่งต่อไหมคุณจะรอเมื่อไหร่ฟุตบอลมันต้องแข่ง ตลอดอะทุกสัปดาห์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่รีบจัดเนี่ยฤดูกาลหน้าหน้าตาจะเป็นยังไงผมยังดูไม่ออกเลยข่าวคราวที่ออกมาจารอดโบเว่นอะ นี่ก็คือนักเตะในระดับ list B หรือ C ลงมา รวมถึงตัวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่มีข่าวไม่มีเลยผมมองดูไม่ออกเลยว่า list A ที่อยากได้จริงๆคือใครบ้าง แล้วมีแผนจะเอาจริงจังขนาดไหน จนป่านนี้ยังไม่จัด แผนการทำงานของคล็อปป์ซื้อมาเพื่ออย่างน้อยๆบางคนก็จะเล่นได้ปรับตัวปีนึงอย่างน้อยๆ6 เดือนเก่งสุดเทพสุดก็6 เดือน ยังไม่เริ่มอีกยังไม่มีวี่แววอีก มันใช้ไม่ทันการแน่นอนตอนนี้ยังไงก็ไม่ทันการ แนวรุก เห็นบ๊อบบี้เล่นแล้วสภาพตอนนี้ความฟิตความสมบูรณ์ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับปีหน้าทรงมันจะเป็นยังไงนะฮะ ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านั้นนานมากแล้วบอกว่าเนี่ยนานจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของ3ตัวบนชุดเดิมแล้วนะครับ ฤดูกาลหน้าอาจจะอยู่ไม่ครบด้วยหรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบรูปแบบให้เห็นเลย นะครับลิเวอร์พูลจัดไม่ทันลิเวอร์พูลมัวแต่ช้าไปในช่วง2ตลาดที่ผ่านมาจนกระทั่งมันขาดช่วงและตอนนี้จะเสริมลงไปคือการเสริมตัวใหม่ในขณะที่ตัวเดิมเนี่ย มันโรยลามันไม่ทัน มันน่าจะเสริมไปเพื่อให้เขาปรับตัว นะมันจะมาทดแทนกันได้คือให้มันมีการแข่งขัน ทันเวลาเหมือนอย่างโจต้าแต่โจต้าไม่ใช่ตัวหลักโจต้ามันคือเล่นตามแท็กติกนะครับอันนี้คือความรู้สึกหลังเกมนิดนึงกับ คาราบาวครับ นะฮะ ดูแล้วอย่างทาคิ มินามิโนะ แต่ไม่รู้ตอนนั้นซื้อเพื่ออะไรเพื่อคิดถึงอะไร นะครับจะมาปั้นต่อจะมาศึกษาจะมาพัฒนาจะอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้แต่ตอนนี้ แล้วความคาดหวังมันถูกถาโถมไปใส่ ทาคิ และทาคิพลาดขึ้นมา แล้วมันก็จะเป็นกระแสความกดดันใส่ทาคิ คือพูดง่ายๆว่าเวลาแย่เวลาห่วยก็ห่วยทั้งทีมนะครับอย่าไปโทษจังหวะยิงที่มันคนนู้นทำยิงพลาดคนนี้ยิง ไม่ดีทีมแพ้เพราะยิงไม่ได้คนนี้พลาดเพราะคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นคล็อปพูดตลอดเวลา จากการแถลงข่าวคล็อปบอกว่าเราจะมีปัญหา เกมรุกจริงๆก็ต่อเมื่อโมอยู่มาเน่อยู่ แล้วเราค่อยกลับมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะต่อให้ผู้เล่นเหลือ10คนเราจะต้องเจอเกมรับ Park the Bus หรือเกมอุดอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น เราก็มีจังหวะที่แย่ๆมีเกมที่แย่ๆเป็นบางเกมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปแต่ที่ผมเห็นสิ่งที่ผมกังวลก็คือ ฤดูกาลหน้าจะเอายังไงนะครับเราเสริมไม่ทันเนี่ยแล้วมันเกิดช่องว่างเนี่ยช่องว่างระหว่างทีมชุดแรกกับชุด2ตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหานะผมว่า กำลังทดแทนอย่างน้อยๆก็ ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้ห่างกันมากนักนะครับมันจะใกล้เคียงกันแต่แนวรุกเนี่ยค่อนข้างห่าง เราต้องหาให้ทันนะครับอ่ะก็ให้กำลังใจต่อไปนะฮะ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ